ขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเราได้สร้างความรู้ตัวแล้วหรือยัง ถ้ายังก็เริ่มเถอะนะ อย่าไปปล่อยโอกาสทิ้ง อย่าไปปล่อยเวลาทิ้ง สร้างความระลึกรู้สัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเรา นั่งตามสบายวางกายให้สบาย ฟังไปด้วย น้อมสำเนียกไปด้วย หลวงพ่อเพียงแค่พูดแค่ย้ำแค่เตือนให้พวกท่านไปทำ ไปสร้างความรู้ตัวสำรวจกายของเราสำรวจใจของเรา ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่ ลักษณะของการเจริญสติเป็นลักษณะอย่างไร เพียงแค่เรื่องการหายใจพวกเราก็ขาดการสร้างความรู้ตัวที่ชำนาญ บางครั้งก็รู้อยู่ อาจจะรู้อยู่เป็นบางช่วงบางครั้งบางคราว ทำอย่างไรเราถึงจะรู้ให้ต่อเนื่อง เรารู้จักวิธีแล้วเราก็พยายามไปทำ ส่วนศรัทธาความเสียสละต่างๆนั้นมีกันอยู่ การฝักใฝ่การสนใจนั้นมีกันอยู่ แต่ไม่รู้ลักษณะของใจ ลักษณะของใจที่ปกติเป็นอย่างไร ใจที่ไม่เกิด ไม่ส่งไปภายนอกเป็นอย่างไร ใจที่เกิดกิเลสเป็นอย่างไร กิเลสหยาบกิเลสละเอียดเป็นลักษณะหน้าตาอาการเป็นอย่างไร ตรงนี้แหละ เราไปนึกเอาไปคิดเอา เขายังรวมกันอยู่ เราต้องมาสร้างความรู้ตัว แล้วก็ให้ต่อเนื่องให้ชำนาญ แล้วก็ขัดเกลากิเลสมันพร่ำสอนใจของเราจนกว่าจะรู้เท่าทันจนกว่าจะรู้ต้นเหตุ เห็น แยกแยะตามทำความเข้าใจได้หมดความสงสัยหมดความลังเลได้ อยู่คนเดียวเราก็ดูเราแก้ไขเราปรับปรุงตัวเรา อยู่หลายคนเราก็ดูเราแก้ไขเราปรับปรุงตัวเรา มันพร่ำสอนตัวเองตลอดเวลา บุคคลเช่นนี้ถึงจะถึงจุดหมายปลายทาง ไม่ใช่ว่าไปวิ่งหาธรรมที่โน่นวิ่งหาธรรมที่นี่ แต่การเจริญสติลักษณะของสติยังไม่รู้จัก ลักษณะของใจการควบคุมใจการอบรมใจ มันพร่ำสอนใจ ส่วนมากมีตั้งแต่ใจกับอาการของขันธ์ห้า เขาส่งไปภายนอกอาจจะถูกต้องอยู่ระดับของสมมุติแต่ในหลักธรรมแล้ว เราต้องมาเจริญสติเข้าไปแยกแยะเข้าไปสังเกตชี้เหตุชี้ผล รู้เท่าทันกิเลสหยาบกิเลสละเอียดตั้งแต่ตื่นขึ้นมา ทุกเรื่องในชีวิตจะลุกจะก้าวจะเดินใจต้องนิ่งรับรู้จะรับประทานข้าวปลาอาหารกายหิวรู้ใจเกิดความอยาก กายของเราทำหน้าที่อย่างไรทวารทั้งหกทำหน้าที่อย่างไร ภาษาธรรมภาษาโลกเป็นอย่างไรสักแต่ว่าดูสักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าฟังเป็นอย่างไร เราต้องทำความเข้าใจให้ละเอียดทุกเรื่อง ส่วนมากเราก็ทำความเข้าใจได้เป็นบางเรื่อง ละได้เป็นบางอย่าง มันก็เลย ไม่ต่อเนื่อง เราต้องพยายามทำให้ต่อเนื่องจนกำลังสติของเราเป็นมหาสติ จากมหาสติกลายเป็นมหาปัญญา จากมหาปัญญากลายเป็นปัญญารอบรู้ในกองสังขารรอบรู้ในดวงใจรอบรู้ในโลกธรรม เอาไปใช้กับชีวิตได้ตลอดเวลา ไม่ต้องฝึกอะไรเลยฝึกตั้งแต่ใหม่ๆเคี่ยวเข็นตั้งแต่ใหม่ๆชี้เหตุชี้ผลให้ใจยอมรับความเป็นจริงถึงจุดหมายปลายทางสติปัญญาสมาธิเขาจะรักษาเราเอง ถ้าใจไม่มีกิเลสไม่ใจไม่เกิดใจไม่มี ความยึดมั่นถือมั่นเขาก็จะว่างในความว่างนั้นแหละเขาเรียกว่าวิหารธรรมเครื่องอยู่ของใจ พยายามทำไม่ว่าพระว่าโยมว่าชี พยายามเดินให้ถึงจุดหมาย ขยันหมั่นเพียรอย่าไปเกียจคร้านเพียงแค่ระดับของสมมุติเราก็ขยันหมั่นเพียร รู้จักช่วยเหลือตัวเองแก้ไขตัวเอง ให้ได้ทุกเรื่อง ที่พักที่อาศัยที่หลับที่นอนที่อยู่ที่กิน เราก็พยายามช่วยกันดู อะไรที่จะเป็นประโยชน์อะไรที่จะเป็นบุญเราก็รีบทำ อย่าไปงอมืองอเท้าเอาการปฏิบัติ เอาการทำงานนั่นแหละเป็นการปฏิบัติละความเกียจคร้านสร้างความขยันหมั่นเพียร ทุกเรื่องตั้งแต่ตื่นขึ้นมา ที่พักของเราเป็นอย่างไรความเป็นอยู่ของเราเป็นอย่างไร เราเป็นบุคคลที่พร้อมหรือไม่เรามีความเสียสละเพียงพอหรือไม่เรามีความรับผิดชอบเต็มเปี่ยมหรือเปล่า ก็ต้องช่วยกันแก้ไข ล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่แก้ไขใหม่ปรับปรุงตัวเองอยู่ตลอดเวลา บอกตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็น ถ้าสอนตัวเองไม่ได้ใช้ตัวเองไม่เป็นอย่าไปเที่ยวให้คนอื่นเขาสอนเสียเวลาเปล่า เสียดายเวลาเราต้องแก้ไขตัวเราจะล้นออกไปสู่หมู่สู่คณะสู่สังคม ไปอยู่ที่ไหนถึงจะมีความสุขอ่ะสร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกให้ชัดเจน แล้วก็ให้ต่อเนื่อง อยู่หลายคนก็เหมือนกับอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวขณะนี้ก็ให้รู้ว่าลมหายใจวิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ชัดเจนอันนี้เพียงแค่เพียงผิวเผินเท่านั้นเอง อ่ะพากันไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปศึกษาทำความเข้าใจต่อกันนะ